ไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปเอารถเกี่ยวคันนี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวจะพาไป เอาไอ้เจ้าตัวเล็กเนี่ยนะครับ เอาขึ้นมาทำก่อนเดี๋ยวจะเอาขึ้นมาไว้ให้พนักงานเขามาถอดโซ่นะครับท่านผู้ชม เขามาถอดโซ่ไปกับบูธนะครับ แล้วก็ ผมก็จะเริ่ม ตกแต่งส่วนที่มัน มีปัญหานะครับเหมือนตัวนี้นะครับเนี่ย รูเลอร์ชักใบมีด ตรงนี้ตอนนี้ <laughs> มันแน่นเพราะสนิมนะ แต่ว่าไอตอนจอดใหม่ๆนี่โอ้โหโยกดังกึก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 เลย เนี่ยพาหนวกหูนะครับ สับคัทเอาท์นะครับนี่คือคัทเอาท์นะครับ ตัวตัดไฟผมไม่ใช้ปอกแป๊กนะผมจะใช้ตัวนี้เลย เดี๋ยวตั้งกล้องให้ดู ติดเครื่องแล้วแหละ ตอน วันนี้ติดยกปากขึ้นนะครับ ลองแล้วนิดนึงแต่ยังไม่ได้ขยับ แค่ลองสตาร์ทเฉยๆ ครับ แคบไปเนาะ เดี๋ยวให้ดูมุมนี้ ได้ไหม น่าจะได้ เดี๋ยวจะไปสตาร์ทเครื่องนะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าติดง่ายนะครับ ขนาดไม่ได้ติดมากี่เดือนแล้วนี่ตั้งแต่เกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ จนเหลืออีกประมาณ 2-3 เดือนก็จะเกี่ยวข้าวอีกแล้วจะครบปีแล้วน่าจะประมาณ 7-8 เดือนหรือเปล่า นะครับ เครื่องก็ติดง่ายอยู่นะครับ แต่ตัวนี้ดังแรงเลยนี่ ยังไม่ได้ดูว่าดังที่อะไรนะครับ ไปเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อน นะครับ เดี๋ยวค่อยเช็คทีหลัง เนี่ยนะครับ ตัวนี้แหละ ที่ดูแล้ว ที่ฟังดูแล้วนะ ที่มันดังแกรกแกรกแกรกนี่ไม่รู้ว่า เนี่ย หรือว่าในปั๊มมันหลวม ก็ไม่รู้หรือหลวมที่ตัวนี้ ก็ยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวต้องรื้อดูก่อน ก็ ทุกอย่างก็ยังโอเคนะครับท่านผู้ชม เครื่องก็ยังดีอยู่ เนาะแต่เหลือย้ำฝาสูบเดี๋ยวจะย้ำฝาสูบใหม่ ก็นี่ครับโซ่ข้างนี้นะครับ ที่มันมีปัญหานะครับ นี่นะครับ นี่ดู ตัวดันโซ่มันระเบิดนะครับ มันถอยมาข้างหลังแล้วนะเนี่ย ต้องทำใหม่หมดเลยครับ ต้องทำทั้งสองข้างแหละไอตัวเกลียวดันโซ่นะแต่ว่า โซ่นี่จะเอาไปกับบูทแค่ข้างเดียวนะครับข้างนู้นยังดีอยู่ นี่แหละเน้นๆเลยคือช่วงล่างนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีปัญหาพวกตู้ก็ได้ แล้วก็ตัวนี้ดัง แค่นี้แหละครับ โอ้นี่ยังเหลืออีกหนึ่งสิ่งคือตัวนี้ก็ดูแล้วก็ไม่เยอะเท่าไหร่ นี่ครับ ไอตัวนี้เขาใส่เป็นสเตอร์มาเฉยเลยนี่ท่านผู้ชมดูนะ นี่นะครับ ปกติมันก็ต้องเป็นบอลเรียบนะ มันเป็นสเตอร์ทีนี้มันก็ดังนะครับท่านผู้ชมตัวนี้ก็พาดังเหมือนกันนะ โซ่ลอยมากเลยนะครับ โซ่ลอยมากเลยเดี๋ยวจะแก้ใหม่เนี่ยแก้แค่ตรงนี้แหละแค่นี้ อย่างอื่นก็เข้าที่แล้ว ปีที่แล้วเสียเวลาที่ตรงนี้แหละ เพลาตัวนี้ขาดนะครับเนื่องจากว่าเรายก เราดันขึ้นมาคืนนอนตัวนี้ปากมันตกนะครับทีนี้เราดันขึ้นมาตัวนี้ไม่ได้ศูนย์ครับ ขันน็อตลูกปืนไว้หนีบนะครับนี่ ตัวนี้ต้องใช้แผ่นเหล็กรอง ให้เพลามันตรงนะครับ เพลาขาดครับดีที่ทำครึ่งวันเสร็จ ซื้อเพลา อยู่ร้านอยู่แถวบ้านเขามีอ่ะ ซื้อเพลาใหม่มาใส่เลย ครับ พอเสร็จในครึ่งวันก็ได้งานต่อ คันนี้นะครับถ้ามันวิ่งได้ดีแบบว่าถ้าความมันทำความเร็วได้คือถ้าเกียร์มันเร็วอ่ะ มันจะได้งานดีมากเลย ที่ บอกรถเก่าต้องทำเยอะจริงครับมันต้องทำเยอะแต่พอทำถึงแล้วมันจะจบนะครับ คือคันนี้ผมก็แปลงเยอะนะครับ แปลงเยอะแต่ว่านี่แหละมันเหลือแค่ ไอ้ตัวนี้ เหลือแค่ระบบรอบเนี่ยครับ เนี่ยปั๊มเบอร์20ท่านผู้ชมใครอยากได้ ขายนะครับ ขายครับ คู่ละ เอายกชุดพร้อมมอเตอร์เลยปั๊มเบอร์20คู่หนึ่งมอเตอร์คู่หนึ่งอยู่ข้างใน ขายให้ 20,000 ใครอยากได้นะ ใครที่เข้ามาดูคลิปผมนะครับแล้วเจอนะครับอยากได้ปั๊มและมอเตอร์เบอร์20จะเอาไปใส่ปั่นหน้าหรือใส่ ปล่อยข้าวหรืออะไรก็แล้วแต่หรือไปทำงานอะไรก็แล้วแต่ท่านจะใช้นะครับ ขายครับ ปั๊มคู่หนึ่งมอเตอร์คู่หนึ่ง 20,000 นะครับเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับ จะเปลี่ยนเป็นเบอร์22นะครับ มันไม่ใช่ว่า มันมีปัญหานะมันไม่มีปัญหาครับแต่มันตัวเล็กนะครับ มันไม่มีปัญหาแต่มันตัวเล็ก เวลาเราเอามาแบกข้าวมันจะเหมือนกับ เด็กประถมนะครับ มันก็ไปได้นะแต่ว่ามันเหนื่อย ขาย นะครับ อยากได้มาเอาเลยครับ เดี๋ยวจะลง ไอ้นี่ให้ เบอร์โทรให้นะครับ นี่หม้อน้ำที่ผมเอามาทำคอ เสร็จเรียบร้อย นะครับ นี่ติดเครื่องเดินขึ้นมาไม่มีความร้อนเลย ทีแรกเนี่ยติดเท่านี้มันร้อนแล้วนะเพราะว่าคอมันเล็กนะครับน้ำมันไหลไม่สะดวก ขนาดมันเดินอย่างกระเต่าอ่ะผมไม่อยากจะคุย มันเดินอย่างกระเต่านะปีที่แล้วมันได้วันละ20 ไร่นะครับขนาดมันเดินอย่างกระเต่านะ มันเดินไม่เร็วแต่มันเดินไม่หยุดครับมันก็ไปเรื่อยๆของมัน แต่ถ้าหากมันเร็วกว่านี้หน่อยนะครับ มันน่าจะได้งานกว่านี้ อย่างน้อยๆก็สักวันละ25 ถึง 30 ไร่ก็โอเคแล้ว25 28นะไม่ต้องถึง30ก็ได้ เอาแค่25นี่ก็พอใจแล้วครับ ได้ปีละ300-400ก็โอเคแล้วนะครับ คือ รถมันเยอะแต่นาเท่าเดิมผมขอเท่านี้ก็เอาแล้วนะ แต่งานคันเก่าอ่ะ มันมีอยู่แล้วล่ะครับงาน เกือบ500 ไร่อ่ะ แต่คันนี้เราต้องมาเปิดพื้นที่ใหม่นะครับ เปิดพื้นที่ใหม่มัน ได้สัก300-400ก็เอาแล้วครับ300ก็เอาแล้ว ต่อปีนะ แล้วถ้ารถมันวิ่งได้เร็วกว่านี้น้ำมันก็จะประหยัดกว่านี้ตอนนี้รถมันวิ่งได้ช้าเราต้องเร่งเครื่องใส่พอเร่งเครื่องใส่ปุ๊บน้ำมันก็ หมด โอ้สูสีกับคันเก่าเลย คันเก่าเร่งเครื่องนิดเดียวรถก็วิ่งแล้ว อันนี้เร่งต้องเร่งแรงเลยนะครับมันถึงจะวิ่ง อ่ะ ก็ เอาไว้พบกันในคลิปต่อไปครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวทำอะไรยังไงเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับการซ่อมการทำการ modify ของผมนะครับ ส่วนมากผมก็จะทำเองอยู่แล้วแหละ ส่วนมากเลยก็จะทำเองอยู่แล้วนะครับ ก็ดูไปเรื่อยครับท่านผู้ชมครับดูเพื่อเป็น ตัวอย่างนะครับ ว่า ทำสิ่งไหนดีและสิ่งไหนไม่ดีผมชอบลองเหมือนกันนะผมชอบทดลอง ปีที่แล้วเนี่ยทำตู้ตัวนั้นนะทดลอง ไม่ผ่าน ติดตูด หลายวันเลยกว่าจะแก้ได้ เดี๋ยวจะบอกว่ามันไม่ผ่านยังไงเดี๋ยวค่อยทำคันนั้นก่อน เดี๋ยวจะบอกว่ามันไม่ผ่านเพราะอะไร ตัวนี้ยังมีอาการน้ำดัน นิดๆนะครับ เดี๋ยวจะอัดฝาสูบลงอีกเพราะว่าประเก็นเป็นประเก็น หนังประเก็นไฟอ่ะไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่านะแต่รู้แล้วแหละว่าน่าจะเป็นที่ ประเก็นเพราะว่า ทำปีที่แล้วผม เปลี่ยนลูกเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนเองเนาะเราก็ประสบการณ์เราก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมาย เราอัดฝาสูบแค่100 ปอนด์นะครับ ทีนี้เอาไปวิ่งแล้วสายพานพัดลมขาด ความร้อนขึ้นนะครับ น้ำพุ่งออกประมาณ 2-3 ลิตรคนขับว่าน้ำเติมน้ำประมาณ3 ลิตรนี่แหละ แล้วก็เปลี่ยนสายพานอะไรใหม่ก็วิ่งได้เหมือนเดิมแต่พอไปปลายปีมาข้าวใกล้จะหมด เวลาสตาร์ทเครื่องเริ่มมีน้ำพุ่งพุ่งแค่ตอนสตาร์ทนะครับแค่นั้นแล้วก็เร่งไปก็ปกติ ก็เดี๋ยวคอยดูอีกทีว่ามันจะเป็นที่อะไร แต่ตอนนี้เราสตาร์ทขึ้นมาท่านผู้ชมเห็นไหมครับตอนที่ผมสตาร์ทขึ้นมามันไม่พุ่งนะน้ำก็เต็มหม้อน้ำนะผมใส่น้ำเต็มหม้อน้ำแต่ไม่พุ่งนะ ก็ต้องคอยดูตอนต่อไป อ่ะไปแล้วครับพูดเยอะเดี๋ยวจะหาว่าคุย <laughs> ไปแล้วครับ